บัดนี้วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หก ครั้งที่ หก ที่ข้าพเจ้า นายพุทธิพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปารินิพพุโต คุเนหิทะละมาโน ธานิ ปาระมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจะลามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตลาขฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกขทัง สักเคกาเมจรูเปขิริสิขะระตะเถจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตาลุวนาคหาเนเคหวัตถุหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชราธรวิสเมยขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยมุนิวาลาวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา บทที่สี่ บทสวด บทสวด ปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตสลีละจิตตังธัมมังนะเมรัต นะภูตวิสุทธิสาลัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติตละ ติละตะนังรัตนะตยะวะหังสัมมาสโมสาลิ ตาวัตถุวิเศษภูภูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อัสสุมิตะยัมหิปิตะเถวะยถาติทันเถ เอกังวินาตทิตะเลสมะ สัมภะเวนะ โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุทะสัตถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมปิเกหิจิกัน กะ ถันจุป ลัพพนียัง เกสันจิสุทธทุวิธิตังคุณกาย ตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุ ตัมปิสัมมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญติกานะมะสามุตตมะปุณ นะภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานัง ปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยัง นิพพานะสัจจิสัจฉิกิริยายุปสัน ปานิสยัตถัง สัมมากิเลส มะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสารนังคามะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติละตะนางสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเซสุ นะมัสสมะมานาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปะสันนจิตตา ตัฏฐานุปาลิจะลิยาสถารัตนะนะละละตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภะเวมุ เตเชนะตัสสะจะสถาทาปิสุวัตถิโหนตุ โยเจถะธัมมวินะยัมหิปามานะภูโต โลกุตตลาภิสมะโยนิยโตสุโพนัง ตัสโสปนิสสยะจักยายะอายัมปิโหนตุ วัตถุตาเยปาริจิโตสุปสาทกาโล บทที่ แปด นมการสิทธิคาถา Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. บทที่ เก้า บทสวดนะโมนะโมการอัฏฐกคาถา Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā.